บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย WisuwatBhoka ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์ปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธัมมัสสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตตระภิกขโวสมาทังหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริกังอินทขีลังโอหจจะมะเมชาเตชนันติสุทาวิมาลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยกิจิ พุทธังสานังคตาเสนเตคมิสติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอติตมาทานังอรหันโตสัมมา สัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิวิสันติ อนาคตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตาอิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรถภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจสุสุงภควาเอตระโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปะคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุเสหวสันเนนาโลมหังสาวิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุตาวิปัสสนะมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิละทะกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาสาสสาว สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัตถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทสนัง อเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพา ภูตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานัตถภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิคิระหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากัปปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมาวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสฬสสหัสสา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวตา เวสามิตตาปัญจสตา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง กุมภิโรราชะคะหิโก เวปุลลสะนิเวสนัง ปิญโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปยิรูปาสติ กุมภิโรราชะคะหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชากุ ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัตโต ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตารโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัตถันละมานะ อัฏฐังสุ วเนกปิละวัฏเวตโต วเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะ อาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเปเตนทุวิภูจะวิภูโตสะจันทโนกามเสโทจะ กินนุขันธุนิขันธุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคณพลโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจัญเยจะราชโนคณภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตตชกากัปพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยมุนาทัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัจจปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสะวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวหสาเวปจิตติ สุจิตติจะปหาราโรนมุจิสะสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวา พลิงเสนังราหุปัทมุปาคมุงสมโยธานิพระทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตสถากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจะนสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสุปนิสาเทวาจะ สุริสุริยสูปนิสปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวรหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตทัสทากายสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูสาคูเทวาชละ ชละมัคคิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูวาคูวาสาวาเนสิโนทัสเตทัสทากายสเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลกิตวาสิโนปาราคามหาปาราคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสาโอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิชคณาสธามตาหรคชา มิสกาจะยสัสสิโน ยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสสิเตทัสทากายสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาถา อาถาคูปะระนิมิตาทัสเสเตทัสทากายสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสดิสาสหปวุฒชาติมะขิลังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสันหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหสภามโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมัน ชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตาอิสราอาคูปัจเจกาวาสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสิเทเทเวสภามเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุญจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชิโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานัถภิกโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราคะหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชยุง สัพเพ วิชิตาสังคามา ภยติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสุสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกา คัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมะชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทาธิอุทาทีนาทินาทีชัยยะชัยยะกะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันถก ชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคราตัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยายสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหวิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปฐวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขิปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหะ วิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกาเลปวัส สันตุวสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายะสุขังจิตตะสุขังอะระหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตสาวัตถิยังวิหารติเชตะ วเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจสุสุงภควาเอตระโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิกขติเทเสติปุปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิกขติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปะตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกาโย อจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโว ปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ ปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินัง สมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสตชาตาอัทโวปปาติกา นินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุ สัพพทา เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระหังปทามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ